รีวิวการพาย sup board ครั้งแรกของเราที่กว๊านพะเยาจะรอดหรือจะร่วง ต้องบอกว่าเราไม่เคยพาย sup board มาก่อนเลยเพราะว่ากลัวน้ำลึกแต่ว่ากว๊านพะเยาสวยมากๆ ก็เลยต้องจัดสักหน่อยแล้ว เราจองพาย sup board กับเพจกว๊านพะเยาวัด SUP นะคะแล้วเนื่องจากเป็นการพาย sup board ครั้งแรกของเราเราเลยจ้าง staff ลงไปด้วยเพื่อความปลอดภัยและคอยให้พี่ๆ staff ช่วยเก็บรูปสวยๆให้ และสำหรับมือใหม่นะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะว่า staff เขาจะให้เราใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย และสอนวิธีการพายวิธีการจับไม้วิธีการขึ้นบอร์ดต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกน้ำส่วนกล้องและโทรศัพท์ถ้าเราจะพกไปเขามีถุงกันน้ำใส่ไปให้ด้วย ทีนี้ก็ถึงเวลาพาย SUP ออกสู่กว๊านพะเยากันแล้ว ตอนพายออกจากฝั่งก็จะนั่งพายมาก่อนนะคะพอถึงน้ำนิ่งเราก็จะเริ่มยืน ตอนเริ่มยืน staff เขาก็จะมาคอยช่วยจับบอร์ดไว้ให้นะคะ และนี่คือหน้าของผู้ที่ยืนได้แล้ว ส่วนน้องสาวของเรานั้นขอนั่งพายสบายใจกว่า การพาย sup board ไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วยิ่งมีธรรมชาติสวยๆรายล้อมเนี่ยยิ่งทำให้การพาย sup board ครั้งนี้ฟินสุดๆไปเลย พอเริ่มทรงตัวได้เริ่มพายคล่องแล้วก็เริ่มสนุก เลยขอพายไปชมบรรยากาศตะวันตกดินที่กลางกว๊านพะเยาสักหน่อย บรรยากาศแบบนี้ฮิวใจมากๆเลยนะคะ ด้วยธรรมชาติสวยๆที่รายล้อม ทั้งความสงบแล้วก็ความสนุกรวมกันอยู่ในที่เดียวเลย ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวพะเยาแนะนำให้ลองมาพาย sup board ฮิวใจกันกลางกว๊านพะเยากันดูสักครั้ง ส่วนภาพสวยๆต้องยกเครดิตให้กับ staff ที่ไปด้วย เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะรวมบรรยากาศตอนพาย sup board มาให้ดูรอติดตามกันด้วยนะ